เลยลูกหันมามองกล้องได้ลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลับตาครับอ้างหน้าเปลี่ยนไหมครับ
หน้าเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเยอะมากค่ะ
เนาะ ข้อดีของการเติมไขมันหน้ามีอะไรบ้างลูก
ทำให้หน้าละมุนขึ้นนะคะและอวบอิ่มขึ้นค่ะแล้วก็หน้าใสขึ้นค่ะ
เนาะที่หมออะหมอจะมีการซ่อนรูเข็มนะลูกเนาะเห็นไหมหนูทำหน้าไปกี่เดือนแล้วนะดูกระจกให้พี่หน่อยลูก
ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ
เห็นไหมหน้าละมุนขึ้น
ใช่ค่ะ
หน้าผากดีขึ้นไหม
ค่ะ
หน้าแก้มดีขึ้นนะลูกเนาะแล้วก็เรามีซ่อนรูเข็มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความปลอดภัยมากที่สุดนะครับแล้วเหมือนตามรีวิวไหมลูก
ค่ะ เหมือนค่ะ
เนาะงั้นแปลว่าพี่ๆน้องๆก็สามารถที่จะดูรีวิวในเพจ
ใช่ค่ะสามารถดูรีวิวในเพจแล้วก็มาทำได้เลยค่ะ
เนาะ มาทำได้เลยนะครับเหมือนตามนะเหมือนตามรีวิวไหมลูก
ใช่ค่ะ เหมือนค่ะ
ขอบพระคุณนะความชอบนะลูก
ขอบคุณมากค่ะชอบค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาว กลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาว